สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 18 ในบทที่ 4 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วรินต้งของเราก็ไปตลบหลังจะไปขโมยหอคอยนะ
扑面而来
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
海的微笑。
บทที่ 4 ฉกหอคอย เป็นงูหรือไงเนี่ยฉกหอคอย <laughs> มุกอะไรเนี่ย คลืดประตูขนาดใหญ่สีแดงสด8บานลอยอยู่บนท้องฟ้าและลอกคลื่นพลังน่ากลัวกวาดออกมาลูกแล้วลูกเล่าราวกับน้ำหลากมิติภายในหม้อกลั่นเผาฟ้าเข้าสู่สภาวะบ้าคลั่งในตอนนี้ ไอ้นี่มันปล่อยพลังโจมตีได้น่าตกใจขนาดนี้เชียวเหรอมั่วเซียมองประตูสีแดงสดทั้งหมดบนท้องฟ้าด้วยความสับสนเขายากที่จะเชื่อจริงๆว่าหลินต้งที่มีขุมพลังเซิ่งเสวียนขั้นต้นจะสามารถใช้การโจมตีที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความหวาดกลัวได้ เราจะปล่อยให้มันสร้างค่ายกลสมบูรณ์ไม่ได้สายตาของมั่วเซียแหลมคมนักเขารู้ว่าหลินต้งสู้เขาไม่ได้หากต้องปะทะกันซึ่งหน้าแต่ถ้าหลินต้งปล่อยพลังของหม้อกลั่นเผาฟ้าได้เต็มที่ก็จะกลายเป็นสิ่งที่แม้แต่มั่วเซียไม่กล้าประมาทยิ่งกว่านั้นหากเขาต้องการจะสกัดการโจมตีเขาต้องทำลายค่ายกลนี้ก่อนปิ้ว มั่วเซียทะยานออกไปราวกับวิญญาณเมื่อความคิดแล่นเข้ามาในใจแต่ขณะที่เขาเพิ่งจะเคลื่อนไหวเงาร่างสีดำก็พุ่งตามมาอย่างรวดเร็วราวกับเงาตามตัวแรงหน้าเกรงขามพุ่งไปที่จุดตายบนร่างของมั่วเซีย ปังปัง มั่วเสียหันกลับเหวี่ยงฝ่ามือคู่เข้าต้านโจมตีหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฝ่าการโจมตีแต่ละครั้งมาพร้อมคลื่นหยวนแข็งแกร่งแม้แต่จอมยุทธขุมพลังเซิ่งเสวียงขั้นปลายยังไม่กล้าที่จะรับตรงๆแต่หุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าไม่มีความหวาดกลัวแสงสีดำกระพริบทั่วร่างเมื่อรับการโจมตีทั้งหมดของมั่วเสียไว้ทุกครั้งที่ร่างกระชากกลับจากการโจมตีมันก็จะพุ่งตัวไปข้างหน้าอีกครั้งและอีกครั้งอย่างไม่เกรงกลัวทำให้มั่วเสียจัดการอะไรไม่ได้เลยบ้าเอ้ยมั่วเสียหลบการโจมตีของหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าใบหน้าเหี่ยวย่นฉายสีหน้าน่าเกลียดจากการโจมตีหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าไม่ถึงชีวิตแต่สิ่งที่ประหลาดก็คือการโจมตีของเขาจะหายไปทุกครั้งขณะปะทะร่างของมันมันเกาะติดเขาแน่นเหมือนแตงเมทำให้เขาไม่สามารถสลัดตัวเป็นอิสระเพื่อเข้าโจมตีหลินต้งได้เลยหลินต้งยืนบนอากาศดวงตาเฉยเมยมองหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าก่อกวนมั่วเสียอย่างต่อเนื่องเขาถอนหายใจอย่างโล่งอกการปรากฏตัวของมั่วเสียครั้งนี้ทำลายแผนการเขาไปส่วนหนึ่งแต่ก็โชคดีเขาชำระหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าเรียบร้อยแล้วไม่อย่างนั้นหากพึ่งเฉพาะพลังของตัวเองมั่วเสียก็ไม่ให้เขาได้มีเวลาเตรียมค่ายกลหรอกคลืดประตูสีแดงสดทั้ง8ค่อยๆหมุนคว้างภายใต้การควบคุมของหลินต้งแสงสีแดงสดพุ่งออกมาจากประตูแสงไขว้กันไปมาก่อตัวเป็นค่ายกลเพลิงยักษ์ มิติรอบด้านบิดเบี้ยวเมื่อค่ายกลก่อตัวขึ้นความร้อนระอุราวกับจะเผาโลกให้มอดไหม้ปัง ละลอกคลื่นเกลียวไฟน่าตกใจปะทุออกมาเป็นลูกๆภูเขาไฟขนาดหมื่นศอกก็ก่อตัวเป็นรูปร่างเลือนลางอยู่ตรงกลางค่ายกล คลื่นหยวนยิ่งใหญ่และทรงอำนาจก็พวยพุ่งออกมาจากร่างของหลินต้งจากนั้นก็เทเข้าไปที่ค่ายกลปกติแล้วหลินต้งไม่สามารถสร้างภูเขาไฟขนาดนี้ได้แม้จะใส่พลังทั้งหมดเข้าไปก็ตามโชคดีที่เขายืมพลังของหม้อกันเผาฟ้ามาใช้ได้นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหลินต้งต้องดูดพลังศัตรู ที่ทรงพลังเข้ามาในหม้อกลั่นเผาฟ้าทุกครั้งที่ต่อสู้พลังของเขาจะยังไม่ถึงระดับน่าสะพรึงของผู้เฒ่าเฟิ่นเทียนที่สามารถเรียกค่ายกลออกไปภายนอกเพื่อปราบและผนึกศัตรูไว้ได้ หลินต้งตอนนี้ยังต้องพึ่งพลังของหม้อกลั่นเผาฟ้าอยู่ เวรเลยมั่วเซียรู้สึกถึงคลื่นพลังป่าเถื่อนและดุดันเพิ่มขึ้นบนท้องฟ้าเช่นกันความหวาดผวาปรากฏบนใบหน้าเขาสัมผัสได้ว่าพลังงานที่รวมตัวกันอยู่ในค่ายกลถึงระดับสามารถทำร้ายเขาได้แล้วปังปังปังแต่หลินต้งย้ำคำสั่งกับคุณเงาผู้พิทักษ์กลืนฟ้าเอาไว้ทันใดนั้นร่างหุ่นก็กระโจนเข้าใส่อย่างบ้าคลั่งและหยุดใช้พลังต้านทานโดยสิ้นเชิงพลังโจมตีน่าสะพรึงพุ่งเป้าไปที่จุดตายรอบร่างมั่วเสียอย่างต่อเนื่องหยุดยั้งอีกฝ่ายเต็มกำลังบุบบุบภูเขาไฟหมื่นศอกในค่ายกลขยายขนาดใหญ่ขึ้นและก็ใหญ่ขึ้นขณะที่มั่วเสียถูกทวงเวลาเอาไว้เปลวไฟพวยพุ่งเหนือปากปล่องพร้อมกับลาวาเริ่มไหลลงสู่เบื้องล่างช้าๆดวงตาของหลินต้งร้อนเผาเมื่อมองการก่อตัวของภูเขาไฟแม้สีหน้าจะซีดไปบ้างแต่ความตื่นเต้นก็อัดแน่นในดวงตาอำนาจของประตูกลเพลิงฟ้าอยู่เหนือความคาดหมายของเขาเสียอีก เกือบจะสำเร็จแล้วหลินต้งสูดหายใจลึกขณะมองพลังของค่ายกลที่ไม่สม่ำเสมอซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของภูเขาไฟความคิดแล่นผ่านเข้ามาในหัวพร้อมกับพ่นเลือดออกมาเลือดแยกส่วนออกเป็น8สายพุ่งเข้าไปในประตูกลเพลิงฟ้าทั้ง8ตูมประตูกลทั้ง8สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นหลังจากได้รับเลือดของหลินต้งจากนั้นแสงสีแดงสดก็พุ่งออกมาไหลลงเบื้องล่างจากทุกทิศทางครอบคลุมพื้นที่ในรัศมี100,000 ศอกเอาไว้ตรงกลางคือจุดที่หุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้ากำลังต่อสู้กับมั่วเซียสีหน้าของมั่วเซียน่าเกลียดเกินบรรยายยามที่ถูกขังไว้ในที่แห่งนี้ตราประทับมือของหลินต้งเปลี่ยนไปก่อนที่มั่วเซียจะร้องเสียงกร้าวภูเขาไฟขนาดหมื่นศอกที่ก่อตัวภายในค่ายกลกดลงจากท้องฟ้าซึ่งมาพร้อมกับคลื่นพลังทำลายล้างกระแทกลงมาบนร่างของมั่วเซียอย่างไร้ปราณีปังปังปัง ภูเขาไฟบีบกดลงมาอากาศทั่วบริเวณระเบิดจากแรงกดดันที่เกิดขึ้นเสียงระเบิดแสบแก้วหูดังอย่างต่อเนื่องราวกับเสียงประทัดยักษ์วูบหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าเบื้องล่างถอยฉากออกมาภายใต้การควบคุมของหลินต้งมั่วเสียหวังคว้าโอกาสนี้หลบหนีจากรัศมีการโจมตีทว่าแสงสีแดงสดรอบตัวกลับสกัดทางหนีทีไล่ไว้ทั้งหมดตอนนี้ไม่มีที่ใดที่เขาสามารถหลบไปได้อีกแล้ว ข้าไม่เชื่อหรอกว่าจะแพ้ให้กับเด็กอมมืออย่างเจ้าในวันนี้ ปีศาจแมงป่องกร่อนฟ้ามัวเสียคำรามเกลียวกราดกลิ่นเหม็นคาวมหึมาสีเทาพุ่งออกมาจากร่างของเขาจากนั้นก็รวมตัวกันกลายเป็นแมงป่องขนาดหมื่นศอกกรีดแมงป่องปีศาจนั้นร้องก้องฟ้าหลังจากก่อตัวขึ้นกลิ่นเหม็นคาวชั่วร้ายพลุ้งพล่านออกมาจากก้ามขนาดใหญ่ของมันฉีกอากาศก่อนจะปะทะกับภูเขาไฟอย่างหนักหน่วงปัง ทั้งบริเวณเหมือนจะยุบตัวลงในทันทีที่เกิดการปะทะคลื่นพลังน่ากลัวกวาดออกมาอย่างรุนแรงพื้นดินเบื้องล่างยุบตัวลงอย่างสมบูรณ์ลินต้องถอยหลังหลบเช่นกันประตูสีแดงสดทั้ง800อยู่รอบตัวเขาสกัดคลื่นพลังน่ากลัวเอาไว้กาสกัดกัดกัดเปลวไฟพัดไปทั่วท้องฟ้าขณะที่ปีศาจแมงป่องส่งเสียงคำรามน่าสังเวชออกมาร่างใหญ่โตระเบิดออกเนื่องจากถูกภูเขาไฟขยี้ในเวลาอันรวดเร็วกลิ่นเหม็นคาวนั้นระเหยหายไปอย่างสมบูรณ์จากอุณหภูมิที่พุ่งสูงอึกใบหน้าของมั่วเสียเปลี่ยนเป็นซีดขาวหลังจากปีศาจแมงป่องถูกบดขยี้เลือดสดคำหนึ่งพุ่งจากปากขณะที่รัศมีพลังอ่อนจางลงอย่างฉับพลันเห็นได้ชัดว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ฟิวรินต้องเปลี่ยนความคิดไม่เห็นภาพนี้พร้อมกันนั้นหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าก็พุ่งออกไปอีกครั้งประตูสีแดงทั้ง8ลอยขึ้นเบื้องบนอย่างรวดเร็วเขาตั้งใจที่จะกำจัดศัตรูให้สิ้นซากขณะที่อีกฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ ไอ้บ้า จำเอาไว้เลยข้าสาบานว่าจะมาแก้แค้นเจ้าสีหน้าของมั่วเซียเปลี่ยนไปกับภาพตรงหน้าเขาร้องเสียงแหลมพ่นเลือดใส่ฝ่ามือไอสีดำพวยพุ่งเปิดช่องว่างมิติตรงหน้าพร้อมกับร่างของเขาเคลื่อนเข้าไปหลินต้งมองมั่วเซียหนีออกจากหม้อกลั่นเผาฟ้าพร้อมกับเสียงคลืดคลาดในลำคอเลือดไหลออกจากมุมปากเขายกมือขึ้นปาดทิ้งความตื่นเต้นฉายบนใบหน้าซีดขาวอำนาจของประตูกลเกินฟ้าเพลิงฟ้านั้นน่ากลัวจริงๆแม้แต่จอมยุทธขุมพลังซือเสวียนยังถูกบีบให้ต้องหนีไป บนท้องฟ้าฝาโลงต่อชะตาที่ปกคลุมด้วยแสงสีดำหนาวาดเป็นวงโค้งฟาดเข้าอย่างรุนแรงเข้ากับกำปั้นร่างโปร่งแสงส่งเข้ามาปัง คลื่นพลังน่ากลัวกวาดออกไปร่างโปร่งแสงยักษ์ราวกับวิญญาณโหดระเบิดทันทีหลังถูกฟาดด้วยฝาโลงสีดำคนคนหนึ่งกระเด็นไปด้านหลังอย่างน่าอนาถหลังจากที่ร่างโปร่งแสงระเบิดเขากระแทกตัวกับต้นไม้ใหญ่ลำต้นแตกเป็นผุยผงอึกเลือดสดคำหนึ่งพุ่งออกจากปากเสียเหยียนตอนนี้ใบหน้าหล่อเหลากระจายความตกตะลึงเขาเงยหน้าขึ้นมองมู่หลิงซานตรงหน้ากอดฝาโลงต่อชะตาเอาไว้ด้วยมือทั้งคู่ดวงตาเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อเขาไม่คิดเลยว่าสาวน้อยอ่อนเยาว์จะมีขุมพลังเซิ่งเสวียนขั้นปลายยิ่งไปกว่านั้นไม่ว่าเขาจะปล่อยวิชาทรงพลังอะไรก็ตามเขาก็ไม่สามารถสู้ฝาโลงที่กวัดแกว่งอย่างต่อเนื่องในมือของนางได้เลยช่องว่างของพลังระหว่างทั้งคู่นั้นห่างกันเป็นโยชน์อย่างชัดเจนเขาสู้สาวน้อยตรงหน้าไม่ได้ความจริงนี้ทำให้ใบหน้าของเสียเหยียนเกิดริ้วแดงเป็นเรื่องยากที่ใครก็ตามในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่ในทะเลเทียนฟงจะเอาชนะเขาได้แต่เขากลับถูกอัดจนมีสภาพน่าอนาถจากฝีมือของสาวน้อยหน้าใหม่แล้วชื่อเสียงของเขาจะไม่ป่นปี้เหรอถ้าหากข่าวนี้กระจายออกไป ความผิดที่เจ้าทำตัวน่ารังเกียจข้าจะฟาดเจ้าให้ตายเลยมู่หลิงซานไม่แยแสนางกอดฝาโลงต่อชะตาเวียงอย่างแรงอีกครั้งพร้อมกับลมหายใจฟึดฟัดเสียเหยียนหลบซ้ายหลบขวาพลวันเขาริมรสของอำนาจฝาโลงต่อชะตาในมือมู่หลิงซานก่อนหน้ามาแล้วเขาไม่กล้าที่จะปล่อยให้ฝาโลงแตะถึงตัวได้ฟิวแสงสีน้ำเงินฉายวับตรงหน้าเขายามที่กำลังถอยหนีมู่หลิงซานมาปรากฏตัวตรงหน้ามือเล็กกำแน่นพร้อมกับแรงดูดประทุขึ้น ส่งหอคอยสีเงินมาซะแรงดูดพร่านออกมาแขนเสื้อของเซียเหยียนก็กระตุกถุงเฉียนคุณลอยออกมาและถูกมู่หลิงซานคว้าเอาไว้เจ้าสีหน้าของเซียเหยียนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วหลังจากเห็นถุงเฉียนคุณถูกฉกเอาไปเสียงร้องกล้าวยังไม่ทันจะออกจากปากฝาโลงต่อชะตาของมู่หลิงซานก็ฟาดใส่หน้าอย่างไร้ปานีความหวาดกลัวตีขึ้นจนถึงจุดไม่ห่วงสมบัติอะไรแล้วเขารีบเบี่ยงตัวหลบอย่างทุลักทุเลคลื่นสื่อที่เฉียดผ่านใบหน้าสร้างความเจ็บปวดเสียดแทงซึมเข้าไปในรูขุมขนมือเล็กของมู่สุดิมซานนั้นกำถุงเฉียนคุณเอาไว้ก่อนจะโยนขึ้นลงอย่างนุ่มนวลก่อนที่ฟันเขี้ยวแหลมเล็กสองซี่จะยื่นออกมาท่าทางน่ารักทำให้หางตาของเสียเหยียนกระตุกหลังจากประมือกันเขาก็ตระหนักได้ว่าสาวน้อยที่ดูคล้ายตุ๊กตาเบื้องเคลือบที่มีพลังน่ากลัวมากขนาดนี้ได้ยังไงกัน มู่หลิงซานตับถุงเฉียนคุณและเริ่มค้นหาทันใดนั้นหอคอยเล็กสีเงินก็ปรากฏในมือซึ่งเป็นของที่เสียเหยียนได้มาจากงานประมูล เจ้า ถ้ากล้าเอาของชิ้นนี้ไปทำพูดวายุของข้าจะไล่ล่าเจ้าสุดขอบโลกเลยเสียเหยียนร้องอย่างเกรี้ยวกราดดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อเห็นสถานการณ์นี้ ถ้ำพูดวายุเหรอมู่หลิงซานเบ้ปากท่าทีดูถูกเขาหลายส่วนฟิวฟิวฟิวหม้อกลั่นเผาฟ้าบนอากาศสั่นไหวในจังหวะที่มู่หลิงซานคว้าหอคอยสีเงินมาได้จากนั้นร่างชายชราก็พุ่งออกมา ผู้อาวุโสมั่วเสียเสียเหยียนยินดีมากเมื่อเห็นชายชราปรากฏตัวเขารีบร้องบอก เร็วเข้าเร็วเข้านางชิงหอคอยสีเงินไปแล้วเสียงชะงักกึกพร้อมกับอาการตกตะลึงไต่ขึ้นบนดวงตานั่นเพราะเขาเห็นสภาพเยินหนักของมั่วเสียตอนที่เหาะออกจากหม้อกลั่นเผาฟ้าแม้แต่รัศมียังอ่อนแสงเห็นได้ชัดว่ารับบาดเจ็บไม่น้อย เป็นไปได้ยังไงม่านตาของเสียเหยียนหดเกร็งเขาสูดลมหายใจเย็นสุดปอดขณะใบหน้าฉาบด้วยความไม่อยากจะเชื่อเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามั่วเสียที่มีขุมพลังสื่อเสวียนขั้นต้นจะได้รับบาดเจ็บถึงเพียงนี้ศัตรูเป็นแค่เด็กเมื่อวานซืนที่มีขุมพลังเซิ่งเสวียนขั้นต้นเท่านั้นมั่วเสียมีสีหน้าน่าเกลียดมากดวงตาฉายแววหวาดผวาตอนนี้เขาเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วว่าทำไมมารเฒ่ากระดูกถึงได้รับบาดเจ็บหนักขนาดนั้นได้ ไปเร็วมั่วเสียเคลื่อนตัวไปปรากฏข้างๆของเสียเหยียนเขาคว้ามืออีกฝ่ายทะยานหนีอย่างรวดเร็ว ตาแกหอคอยสีเงินล่ะเสียเหยียนร้องออกมาเมื่อเห็นแต่มั่วเสียไม่คิดจะใส่ใจนายน้อยอีกแล้วตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บจากน้ำมือของหลินต้งหากเขาถูกการโจมตีแบบครั้งล่าสุดอีกครั้งเขาคงได้รับบาดเจ็บสาหัสแน่เมื่อถึงตอนนั้นก็ไร้ประโยชน์จะรั้งอยู่ที่นี่ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจคว้าตัวเสียเหยียนหนีเปลี่ยนเป็นลำแสงสีเทาพุ่งหายไปยังเส้นขอบฟ้าอย่างรวดเร็วหลินต้งรีบเหาะออกมาจากหม้อกลั่นเผาฟ้าหลังจากเห็นมั่วเสียหนีไปกับเสียเหยียนจากนั้นดวงตาก็มองไปที่ทั้งสองหนีไปก่อนที่จะไออย่างรุนแรงและพ่นเลือดออกมาจากปาก พี่หลินต้งเป็นอะไรไหมเนี่ยมู่หลิงซารุดมาหาเอ่ยถามอย่างกังวล ข้าสบายดีแค่ใช้พลังมากไปหน่อยหลินต้งโบกมือประตูกลเพลิงฟ้าทรงพลังก็จริงแต่อาการอ่อนแรงก็น่ากลัวเกินไปโชคดีที่มั่วเสียกับมารเฒ่ากระดูกมีบุคลิกเดียวกันก็คือกลัวตายไม่อย่างนั้นหากอีกฝ่ายยังคงสู้กับเขาต่อคนที่ต้องหนีก็อาจจะกลายเป็นเขาเองหลินต้งตอนนี้ยังรับมือกับจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนตัวจริงได้ไม่เต็มที่นัก เจ้าได้ของมาไหมหลินต้งถาม มู่หลิงซานพยักหน้าจากนั้นก็ยื่นหอคอยสีเงินในมือมาให้หลินต้งรับหอคอยเอาไว้เขารู้สึกถึงคลื่นพลังคุ้นเคยแผ่ออกมาความตื่นเต้นที่ปิดไม่มิดฉายบนใบหน้าในที่สุดเขาก็ได้ของชิ้นนี้มาแล้วเรารีบเผ่นกันเถอะหลินต้งพลิกฝ่ามือเก็บหอคอยไม่ได้ถุงเฉียนคุณจากนั้นก็โบกแขนเสื้อเก็บหม้อกันเผาฟ้ากลับเข้าร่างพร้อมกับเอ่ยด้วยเสียงห้าว ตอนนี้พื้นที่รอบเมืองเทียนซังตกอยู่ในความวุ่นวายแม้ว่าพวกเขาจะขู่มั่วเสียให้หนีไปได้แต่ก็ไม่มีใครรับประกันได้ว่าตาแก่นั่นจะไม่กลับมาดังนั้นทางที่ดีคือหนีไปก่อนจะดีกว่า หลินต้งพุ่งร่างตรงไปข้างหน้าทันทีที่พูดจบลงขณะที่มู่หลิงซางก็เหาะตามหลังมาอย่างรวดเร็วไม่กี่อึดใจก็ทะยานเข้าไปในเทือกเขาและหายตัวไป พื้นที่เงียบสงบลงอย่างรวดเร็วหลังจากทั้งคู่จากไปแล้วหากไม่ใช่เพราะซากปรักหักพังกับซากศพที่กระจัดกระจายดูเหมือนจะไม่มีใครคิดว่าถ้ำพูดวายุจะถูกบีบให้ล่าถอยหลังจากได้รับความพ่ายแพ้ในสถานที่นี้สายลมพัดผ่านจากนั้นมิติเหนือต้นไม้ใหญ่ก็บิดเบี้ยวร่างแสงสองร่างปรากฏตัวพวกเขาเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งโดยเฉพาะหญิงสาวคนนี้ที่ดูคุ้นเคยไม่น้อยนางสวมชุดสีแดงนี่ก็คือถังตงหลินจากสำนักวานิชลอยฟ้าส่วนชายอีกคนอยู่ในวัยกลางคนเรือนผมมีสีดำแซมขาวขณะที่ดวงตาดูลึกล้ำดั่งท้องทะเลคลื่นพลังพิเศษแผ่ออกมาจากร่างเขาเบาบางเป็นเหตุให้ห้วงมิติโดยรอบเกิดการบิดเบี้ยว ท่านพ่อหอคอยสีเงินถูกพวกหลินต้งเอาไปแล้ว ถังตงหลิงมองภาพตรงหน้านางเอ่ยด้วยน้ำเสียงตกใจนางไม่คิดเลยว่าพวกหลินต้งจะสามารถแย่งชิงของจากมือจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนไปได้ เจ้าหนุ่มนั่นมีทักษะทรงพลังบางอย่างแต่ดูท่าว่าจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวหากศัตรูเหี้ยมมากกว่านี้อีกหน่อยเขาคงตกที่นั่งลำบากเอา ชายวัยกลางคนเอ่ยด้วยรอยยิ้มของนั่นถูกขโมยในเขตเมืองเทียนซังข้าว่าถ้ำพูดวายุจะมาก่อกวนเราไม่หยุดแน่เลยใช่ไหมเจ้าคะพวกเขาน่าจะรู้ดีถึงขุมพลังของท่านพ่อว่าน่าจะรู้ก่อนใครทั้งตรงหลินเอ่ยความเห็นฮะไร้ประโยชน์ที่จะตอดข้าหากพวกเขาไม่มีความสามารถพอที่จะปกป้องสมบัติตนเองชายวัยกลางคนเอ่ยด้วยรอยยิ้มบางยิ่งกว่านั้นอาวุธที่สาวน้อยคนนั้นใช้น่าจะเป็นฝาโลงต่อชะตาดูเหมือนนางจะเป็นสมาชิกของเผ่าวานอมตะแม้แต่ทำพูดวายุยังทำได้เพียงขบเคี้ยวเคี้ยวฟันและกลืนปัญหาลงท้องต่อหน้าเผ่านี้ เผ่าวานอมตะหรือเจ้าคะ ถังตงหลิงตะลึงไปนางไม่คิดเลยว่าสาวน้อยผู้นั้นจะมีตัวตนที่น่าตกใจขนาดนี้ แล้วหอคอยสีเงินล่ะเจ้าคะ ฮะหอคอยสีเงินเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดถ้ำแห่งหนึ่งอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียง1 ใน 3 ชิ้นอีก2 ชิ้นปรากฏอยู่ในเขตทะเลอื่นที่มีเจ้าของแล้วแม้เขาได้มาชิ้นหนึ่งแต่การจะได้รับประโยชน์จากถ้ำนั้นมากน้อยเท่าใดก็คงขึ้นอยู่กับความสามารถของเขาเอง ข้าเองก็สนใจถ้ำนั้นไม่น้อยแต่โชคร้ายที่พวกเราไม่สามารถเข้าไปในเขตนั้นได้ดูเหมือนว่าเจ้าถ้ำนั่นจะแยกตัวออกจากคนอย่างพวกเราจริงๆชายวัยกลางคนยิ้มบางและส่ายหน้าอย่างรวดเร็วเขาโบกแขนเสื้อพร้อมกับร่างทั้งคู่หายไปมีเพียงเสียงสะท้อนเท่านั้นที่ยังดังอยู่ทั่วสถานที่ ตูมร่างคนมากกว่า100 คนรวมตัวกันที่ราบทุ่งหญ้าด้วยความวุ่นวายขณะที่คลื่นหยวนเหี้ยมโหดและรุนแรงอันยิ่งใหญ่แผ่ออกมาราวกับน้ำหลากการต่อสู้ดุเดือดที่ทำให้แม้แต่คลื่นหยวนรอบด้านยังแสดงอาการแข็งขืน นี่เป็นการล้อมโจมตีจอมยุทธนับสิบที่อยู่ตรงกลางนั้นเป็นคนของถ้ำพูดวายุตอนนี้พวกเขามีท่าทีน่าอนาถขณะถูกล้อมโจมตีจากสำนักอื่นฟิวลำแสงหนึ่งพุ่งออกมาจากท้องฟ้าไกลท่ามกลางการต่อสู้ที่ดุเดือดนี้ไม่นานร่างชายชราก็ปรากฏตัวเขาโบกแขนเสื้อและลอกคลื่นสื่อสีดำกวาดออกไปทั่วจอมยุทธโชคร้ายบางคนส่งเสียงร้องทันทีที่สัมผัสเขาร่างกายครึ่งหนึ่งไร้ความรู้สึกอย่างช้าๆจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนเหรอการจู่โจมฉับพลันทำให้ผู้โจมตีหลายคนมีสีหน้าเปลี่ยนไปสายตารีบกวาดออกจากนั้นเสียงอุทานเป็นชุดก็ดังออกจากปากพวกเขานั่นผู้อาวุโสจากถ้ำพูดวายุนี่ตาแก่มั่วเสียหรือเปล่านะเอ๊ะเขามาแล้วเหรอชายชราเผยตัวต่อหน้าสายตาตกตะลึงจำนวนมากตอนนี้ผมเผ้ายุ่งเหยิงและดูน่าอนาถแต่ดวงตากลับอัดแน่นด้วยความโกรธเกรี้ยวและเกลียดชัง ผู้อาวุโสมั่วเสียเราจอมยุทธถ้ำพูดวายุดีใจเมื่อเห็นพวกเขารีบพุ่งตัวมาหาร่อนลงข้างมั่วเสีย ไอ้พวกบ้ากล้าดียังไงโจมตีถ้ำพูดวายุของข้าดวงตามั่วเสียแข็งกร้าวเมื่อมองจอมยุทธจากสำนักอื่นๆบนฟ้าความรู้สึกอึดอัดและโกรธแค้นในใจระเบิดตูมเขาก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับไอสีดำมหึมาพร่านออกจากร่างหัวใจของคนเต้นไม่เป็นระส่ำพยายามเผชิญหน้ากับเหตุการณ์นี้พร้อมกับรีบถอยหนีพลวันไม่มีจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนในกลุ่มพวกเขาเลยดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสู้กลับอีกฝ่ายได้ ฮ่าผู้อาวุโสมั่วเสียอย่าเพิ่งโกรธเลยก็แค่เรื่องเข้าใจผิดเท่านั้นละขณะที่มั่วเสียกำลังจะอาละวาดลำแสงหลายสายก็พุ่งมาจากท้องฟ้าที่ไกลออกไปโจเฉียนในชุดขาวกับเชิงหญิงที่ปรากฏตัวอีกครั้งตอนนี้เขามีผู้อาวุโสมาด้วยไอสีดำแผ่วเบาอบอวลออกมาจากร่างของชายชราทั้งสองเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียน กำลังเสริมเร่งรุดมาถึงเวลาเช่นกัน ผู้อาวุโสฉิงจากถ้ำยุทธจักรกับผู้อาวุโสหลิวจากสำนักปีศาจมายานี่เองดวงตาของมั่วเซียหยุดอยู่ที่ตาเฒ่าทั้งสองก่อนจะหัวเราะเสียงเย็น ตาแกมั่วเสียด้วยวัยของเจ้าการมารังแกเด็กๆไม่ใช่การแสดงความสามารถนะชายชราผมขาวที่ถูกเรียกว่าผู้อาวุโสฉิงเอ่ยกับมั่วเซียด้วยรอยยิ้มดวงตาของมั่วเซียมืดครึ้มลงและเอ่ยชา ไม่ใช่ธุระอะไรของแกฮะได้ยินมาว่าหอคอยสีเงินอยู่ในมือของถ้ำพูดวายุของเจ้าสำนักปีศาจมายาก็อยากปันของดีเหมือนกันนะผู้อาวุโสหลิวจากสำนักปีศาจมายาหัวเราะเสียงดังพร้อมกับเอ่ยขึ้น ผู้อาวุโสหลิวพูดถูกผู้อาวุโสมั่วเสียทำไมถ้ำพูดวายุไม่ใจกว้างหน่อยล่ะให้ทุกคนได้มีส่วนชื่นชมกับหอคอยสีเงินบ้างเซผู้อาวุโสฉิงหัวเราะ ฝันไปเถอะดวงตาของผู้โสมั่วเสียเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นขณะเอ่ยถ้างั้นทั้งผู้อาวุโสฉิงและข้าคงต้องชี้แนะเจ้าแล้วในวันนี้ผู้อาวุโสหลิวกล่าวด้วยรอยยิ้ม แกคิดว่าข้ากลัวพวกแกงั้นเหรอม่านตาของมั่วเสียหดเกรงยามที่ตะโกนเสียงเย็น ผู้อาวุโสทั้งสองเราเอาหอคอยสีเงินออกมาไม่ได้หรอกต่อให้พวกท่านจะข่มขู่ยังไงในวันนี้เซียเหยียนที่อยู่ข้างๆขมวดคิ้วพร้อมกับเอ่ยขึ้นมา หมายความว่าไงผู้อาวุโสฉิงขมวดคิ้วพลางเอ่ยเซียเหยียนอึกอักไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเมื่อครู่หอคอยสีเงินในมือเราถูกหลินต้งฉกไปแล้วทุกคนตะลึงหลังจากประโยคดังกล่าวเปล่งออกมาจากนั้นอาการดูถูกก็ฉายในดวงตาพวกเขา ตาแกมั่วเสียแกคิดว่าเราเป็นเด็ก3 ขวบงั้นเหรอหลินต้งเป็นแค่จอมยุทธขุมพลังเซิ่งเสวียนขั้นต้นเท่านั้นแต่เขากลับแย่งของเจ้าที่เป็นจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนได้อย่างนั้นเหรอคิดว่าข้าแก่จนเลอะเรือหรือโง่บรมเลยหรือยังไงผู้อาวุโสหลิวหัวเราะเสียงเย็นใบหน้าของมั่วเสียกระตุกเขาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงแค้นเคือง ไม่ว่าพวกแกจะเชื่อหรือไม่ของนั่นไม่ได้อยู่กับเราแล้วตาแก่คนนี้จะสู้ยิบตาหากพวกแกต้องการสู้กันจริงๆผู้อาวุโสหลิวกับผู้อาวุโสฉิงมองท่าทีของมั่วเสียพร้อมกับอึ้งไปก่อนจะขมวดคิ้วอย่างรวดเร็วหรือว่าเสียเหยียนพูดจริงแต่จะเป็นไปได้อย่างไรหลินต้งเนี่ยนะจะแย่งชิงของจากมือของจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนได้ พวกถ้ำพูดวายุตามข้ามาไอเด็กบ้านั่นต้องอยู่ใกล้ๆนี่แน่มั่วเสียเหลือบมองฝ่ายตรงข้ามในดวงตาที่มืดครึ้มและเคร่งขรึมโดยไม่พูดมากความเขาหมุนตัวกลับและจากไปเขากรำกลืนสิ่งนี้ไม่ไหวจริงๆ ฟิวฟิวบนอากาศทุกคนมองถ้ำพูดวายุจากไปอย่างรวดเร็วทั้งหมดไร้ซึ่งคำพูดไปครู่หนึ่งคนที่ได้รับผลประโยชน์ในตอนท้ายกลับเป็นเด็กบ้าที่ชื่อหลินต้งอย่างนั้นเหรอ ผู้อาวุโสฉิงลือกันว่าหลินต้งทำร้ายมารเฒ่ากระดูกแห่งถ้ำพูดวายุจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาน่าจะมีทักษะที่ทรงพลังไม่น้อยเลยไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อนักหากเขาจะแย่งชิงของบางอย่างจากมือมั่วเสียไปได้โจเฉียนขมวดคิ้วและเอ่ยขณะมองภาพนี้ ถ้านั่นเป็นเรื่องจริงไอ้หนุ่มนี่ก็น่าสะพรึงเชียวละผู้อาวุโสฉิงหัวเราะเบาๆไม่แปลกเลยที่มั่วเสียโกรธจัดเมื่อได้รับความอับอายอย่างนี้นี่เองถ้าเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปแล้วล่ะก็หน้าแหกไม่มีชิ้นดีอย่างแน่นอน เราจะทำอย่างไรกันดีขอรับโจเฉียนถาม ไม่ว่าเจ้านั่นจะมีกลอะไรก็ตามเขาก็เป็นเพียงจอมยุทธขุมพลังเซิ่งเสวียนขั้นต้นแม้ว่าจะสามารถบีบให้มั่วเสียล่าถอยไปได้เขาก็ต้องชดใช้ด้วยราคาแพงระยับตอนนี้คงจะถึงขีดสุดกำลังเขาแล้วละดวงตาของผู้โสฉิงเป็นประกายขณะพูด ออกคำสั่งให้ค้นหาร่องรอยของหลินต้งหอคอยสีเงินต้องเป็นของถ้ำยุทธจักรหากจับตัวเขาได้โจเฉียนพยักหน้าจากนั้นหันหลังกลับรวบรวมจอมยุทธจากถ้ำยุทธจักรคำพูดเบาๆดังขึ้นทุกคนก็เปลี่ยนเป็นลำแสงพุ่งออกไป ถ้ำยุทธจักรลงมือแล้วดวงตาของกลุ่มอื่นก็เป็นประกายวับวาวพวกเขาก็เริ่มลงมือจากที่เห็นนี่เป็นประโยชน์สำหรับพวกเขาที่หอคอยสีเงินอยู่ในมือของหลินต้งไม่ว่าจะมองมุมไหนการรับมือกับหลินต้งง่ายยิ่งกว่าการรับมือกับถ้ำพูดวายุ นั่นเหนือผืนทะเลสีเงินเสียงแหวกอากาศรวดเร็วดังพร้อมกับลำแสงสองสายพุ่งมาจากระยะไกลแรงดันลมนั้นจากความเร็วมหาศาลขณะที่เหาะผ่านสร้างร่องน้ำลึกเป็นทางยาวบนผิวทะเลฟิว ข้าว่า ข่าวที่เราชิงหอคอยสีเงินมาน่าจะกระจายไปทั่วแล้วลำแสงหนึ่งชะงักไปเล็กน้อยร่างชายผู้หนึ่งเผยออกมาหลินต้งเหลือบมองเบื้องหลังพร้อมกับขมวดคิ้วก่อนหน้านี้เขารู้สึกถึงรัศมีการค้นหาจำนวนมากแต่ขนาดไม่ใช่แค่ของถ้ำพูดวายุแห่งเดียว คำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือข่าวพวกเขาแย่งชิงหอคอยสีเงินมาได้นั้นกระจายออกไปแล้ว พี่หลินต้งตอนนี้เราจะทำยังไงกันดีเนี่ยมู่หลิงซานตามมาข้างๆหลินต้งนั้นพร้อมเอ่ยถามเสียงใส ต้องซ่อนตัวสักพักหนึ่งหลินต้งพึมพำตอนนี้สภาพของเขาย่ำแย่มากเขาอาจจะตะเพิดมั่วเสียไปได้แต่เขาก็อ่อนแรงมากเหมือนกันดูเหมือนเขาจะลำบากแน่หากต้องเจอกับนักล่าเข้าอีกอย่างหนึ่งหอคอยสีเงินเพิ่งมาอยู่ในมือของเขาเขาต้องหาเวลาในการเรียนรู้ว่าสิ่งของสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับตราประทับเทวลิขิตอัศนีอย่างไรมู่หลิงซานไม่ได้คัดค้านอะไรและพยักหน้างึกงักหลินต้งโบกแขนเสื้อเมื่อเห็นหม้อกลั่นเผาฟ้าลอยออกมาอีกครั้งแสงสว่างฉาบขึ้นดูดทั้งคู่ลงไปหม้อกลั่นเปลี่ยนเป็นลำแสงสีแดงพุ่งลงไปในทะเลจมหายไปในพริบตาเสียงแหวกอากาศดังมาจากระยะไกลหลังจากที่พวกหลินต้งดังดิ่มไปในทะเลแล้วร่างคนนับสิบเหาะผ่านดวงตากวาดมองผิวทะเลก่อนจะสะบัดออกมาออกให้ค้นหาอย่างรวดเร็วอีกครั้ง และแล้วผืนทะเลก็ตกอยู่ในสภาพปั่นป่วนมากขึ้นในตอนนี้ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 4 เรียบร้อยแล้วละครับแหม ตาอินกับตานาแย่งกันตาอยู่ก็เอาไปซะอีกหนึ่งดอก เป็นตาอยู่จริงว่าเหมือนใช้กำลังตัวเองจับเข้ามาอย่างไรเป็นอย่างไรต่อไปก็ติดตามในคลิปถัดไปนะครับก็กำลังตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเลยจริงๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
滚烫如火，执着过，不问结果。握紧了双拳，逆流而上，且看风起云落。